สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรี เราอยู่กันที่อำเภอ
โพธาราม
กอฟู่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับ เป็นสไตล์แบบ Minimal เลย ชื่อร้านว่าอะไรครับหมามะ
กาลนาน โพธารามค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ในตรงไหนเอ่ย
ร้านนี้นะคะอยู่ที่ทางรถไฟก่อนถึงวัดคงคารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
แปลว่าถ้าท่านใดจะมาสักการะวัดคงคารามนะครับ แวะมาทานขนมทานกาแฟที่ร้านกาลนาน โพธารามก่อนได้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศโดยรวมของร้านว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศโดยรวมของร้านกาลนาน โพธารามนะครับ ว่าไงครับหมาร้านนี้พอเข้ามาได้นั่งแล้วรู้สึกไงบ้าง
พอได้เข้ามานั่งในร้านค่ะรู้สึกได้เลยว่าร้านนี้เหมาะกับการมารีแลกซ์มากๆเลยนะคะใครที่ต้องการจะหาร้านกาแฟสำหรับไว้นั่งทานพักผ่อนค่ะแนะนำร้านนี้ค่ะกาลนาน โพธารามเลยค่ะ
ครับผมถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยด้านนอกเราบอกเลยอากาศเย็นสบายมากเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอมานั่งในตัวร้านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าปลอดโปร่งมากเลยเพราะว่าเจ้าของร้านนะคะก็ได้ออกแบบร้านให้ใช้กระจกค่อนข้างที่จะเป็นรูปตัว L เลยนะคะที่จะให้คนที่อยู่ภายในร้านเนี่ยมองเห็นบรรยากาศนอกร้านก็จะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรแล้วก็มีแอร์เย็นๆเพลงเพราะๆให้ฟังขณะที่ดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆพร้อมกับเมนูอาหารที่รังสรรค์โดยเจ้าของร้านนั่นเอง
อืม จ้าและวันนี้เราได้สั่งเมนู signature ของทางร้านและก็เมนูใหม่นะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งจะพาทุกท่านไปดูว่าเอ๊ะเมนูอะไรกันบ้างและรสชาติเป็นยังไงรออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมาครับเต้นเต้น
ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่ทุกๆท่านนะคะจะได้ยนโฉมกับอาหารของร้านกาลนานโพธารามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนก็ได้เลือกเมนูมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้พบปะหน้าตาที่น่ารับประทานกันได้แก่เมนู
เมนูอะไรครับ
เบคอนไข่ข้นโทสต์นั่นเองค่ะ ซึ่งขอบอกเลยนะว่าเมนูเนี้ยพี่เจ้าของร้านสองท่านนะคะ ได้เพิ่งคิดค้นสูตรมาใหม่ๆเลย แล้วเราก็โชคดีมากที่ได้มารับประทานในวันนี้พอดีเป๊ะเลย
ใช่เลยนะครับ เป็นเมนูใหม่สดๆร้อนๆเลย แล้วเราก็เพิ่งได้รับประทานกัน ต้องบอกว่าเมนูนี้
เป็นไงคะ
มาแล้วต้องทานนะครับ บอกได้เลย อร่อย ละมุนมาก
คือข้างล่างเป็นขนมปังโทสต์ค่ะ มีเบคอน มีไข่ข้น มีผักสลัด รับประทานกันกับซอสมะเขือเทศ อุ้ยคุณขาเข้ากันเข้ากันอร่อยมาก
แนะนำให้มาลองมาทานนะครับกับ เมนูใหม่ของร้านในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็มี signature ของร้านนะครับ เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมานั่นก็คือมีอะไรบ้างครับหม่าม้า
วันนี้นะคะเราสั่งกาแฟฟองนมกาลนานค่ะ แล้วก็มีชาชักกาลนาน แล้วก็เมนูนี้เมนูเด็ดเลยจะได้ทานเฉพาะช่วงเดือนมกราคมต้นปีเท่านั้น
ใช่
เพราะว่าอะไรคะป๊าป๊า
เพราะว่าเป็นเมนูที่มีเฉพาะเดือนมกราคม
วัตถุดิบจะมีช่วงนี้ค่ะ นั่นก็คือ
ใช่ ชาสตรอเบอรี่ครับพ่อ
ใช่แล้วค่ะโหทุกเมนูค่ะ หอมหวานอร่อย ชูวัตถุดิบที่อยู่ในเครื่องดื่มได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ อันดับแรกขออนุญาตไปรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับตัวกาแฟก่อนมาหมาทานกาแฟแล้วเป็นยังไงบ้าง
กาแฟมีความหอมค่ะ แล้วก็รสชาติไม่หวานจนเกินไปนะคะ แล้วก็สัมผัสได้ถึงความมันของนมค่ะ ถือว่าทุกอย่างลงตัวมากค่ะ
ครับ ส่วนเมนูที่2นะครับก็คือชา
ชาชักกาลนานค่ะ
ชักกาลนานเนี่ยต้องบอกว่าโหเยี่ยมเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบกินชา บอกว่าชาร้านนี้กลมกล่อมอร่อยมาก แล้วก็หอมทั้งชาทั้งตัวน้ำเนี่ยมีความดีมากๆเลย ถ้าใครเป็นสายชานะครับ ชานมหรือชาไทยเนี่ยต้องลองมาทานนะครับ และเมนูสุดท้ายเลยเป็นเมนูที่มีแค่เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น นั่นก็คือ
ชาสตรอเบอรี่
ชาสตรอเบอรี่นะครับ ต้องบอกว่ามีความหวานลงตัวไม่หวานจนเกินไปสำหรับใครที่ชอบสตรอเบอรี่นะครับ แนะนำว่าเดือนนี้เดือนสุดท้ายและเดือนเดียวเท่านั้นที่คุณจะได้ทานเมนูที่หอมหวานและก็อร่อยนะครับ แนะนำเลยว่าให้รีบมาทานนะครับ แนะนำเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูที่เรานำมาเป็นการรีวิวสั้นๆให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบและก็อยากติดตามพวกเราขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe GS BLOG Channel ของเรา2คนด้วยนะครับ และครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปไหน อย่าลืมติดตามกันและกันนะครับ วันนี้เรา2คนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ